เอาละฮะก็สวัสดีและสวัสดีนะครับ Welcome to the Dark Side of my world วันนี้อยู่เกม Flintlock: The Siege of Dawn อีกแล้วนะครับผม ใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับ 3 หรือ 4 วะนะครับ part ที่ 4 เกือบลืม <laughs> จาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้กอบกู้หมู่บ้านเนี่ยช่วยเหลือหมู่ประชาชนแล้วก็ได้ item มาทั้งหมวกเหล็ก แล้วก็ยาปฐมพยาบาลต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างดีทีเดียวเชียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อสำหรับ part ที่ 4 นี้ครับ โอเคไม่การเสียเวลาลุยกันดีกว่าครับ Let's go อิงกริกมาทางนี้ก่อนนะครับแบบแรก โอ้โห มีทางให้แวะ เราก็ต้องแวะก่อนแล้วกันนะครับ เหมือนจะมีคน เอ้ย ไม่ใช่ซากศพ โอเค ผมเก็บเหรียญมาก่อนแล้วกันครับ ไม่แน่ใจว่า conscript นี่เอาไปแลกเปลี่ยนอะไรได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มันจะเป็นทางด้านหน้านะครับ โอ้โห มีมอนดักกี่ตัววะน่ะ เดี๋ยวก่อน โห เราเปิดก่อนได้ปูดบ้างอย่างเงี้ย เปิดก่อนได้ปูดบ้างหัวกะโหลกอะปุ้งเข้าที่กระหม่อม กะโหลกดิโอเคลุยต่อ ตัวด้านหน้าครับ ลุย เฮ้ยมันเล่นหน้าไม้ what the fuck เล่นหน้าไม้เหรอ เล่นหน้าเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน โห ไร้กาดนะ ไร้กาดนะครับ มันเป็นพูดผีปีศาจเหรอ บล็อกก่อน บล็อกก่อนแบบนี้ counter attack โดนนี่ไป เฮ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ โห ถึกมาก เจ้าคุณลุนช่อง โอเค โดนไปฮิตหนึ่งถือว่าไม่เจ็บเท่าไหร่ เสียงเกมดังไปต้องขอโทษนะครับผมจังหวะนี้ลุยต่อครับ100 เมตรด้านหน้า มีชุดเกราะนักรบผู้กล้าขวางทางอยู่
We'll rise again.
เอาละภัยพิบัติมาเยือนพวกแกแล้วอุ้ยเดี๋ยวโอ้ย แป๊บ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  กี่ตัววะน่ะไม่ไหวละอติพายุคลั่งหัวกระดำ โดนพลังแห่งแท้จริงก็ไปเถอะพวกแกนี่คือพลังของเทพที่แท้จริง ตีแต่ละทีต้องแบบ ต้องกัดลิ้นแม่งโอ้ยเดี๋ยวโดนได้ยังไงอ่ะเพื่อน เอา ตายเฉย <laughs> อยู่ดีตายอ๋อโดนติดสถานะไฟไหม้ฮะ ด้านบนผมว่าขึ้นไปได้ชัวร์เลย ฉะนั้นแล้วเราจะพลาดได้ชะไหนไฉไลใช่ปะ ต้องเข้ามาก่อนระหว่างทาง มีเจอผู้คนอีกแล้วฮะสงสัยต้องเล่นไอ อันนั้นอีกแล้วผมไม่อยากเล่นนะ <laughs> เล่นไม่เป็น ไออะไรนะไอโซโบอะไรอย่างอะไรที่เหมือนหมากรุกอะ ไปขึ้นมาก่อนนะครับ ขอให้มีของนะเพื่อน มาสักขนาดนี้แล้ว โอเค อุ้ยปีนไม่ได้ อิงกริกฝังทางอยู่ครับ ด้านบนน่าจะเป็นไม่ใช่ว่าด้านบนเป็นทางไปต่อนะ เฮ้ยเจอจุดอะไรอะสีแดง เหมือนจะเป็นเสานะฮะเอ้ยนี่เรามาเก็บ เขาเรียกว่าโบนัสเอาละ ตรงนี้ไปได้หรือเปล่า อ๋อมันทางที่ตรงมานี่หว่าครับโอเคเรามา โย อะไร นี่ไง คือเสาอะไรเอ่ยอินายาชาวชายเหรอเสาโบราณเหรอครับ เป็นแท่งเสาโบราณนะครับที่เป็นหอคอยที่เอาไว้แบบกอสเนตก็คือที่สร้างโอกาสเพื่อเป็นเกียรติยศแก่เทพีแห่งชีวิตงั้นเหรอศาลเจ้าจุ๊ยครับศาลเจ้าฮินายะนะครับผมอนุสาวรีย์โบราณโอเคศาลเจ้าไว้บูชานะด้านสุขภาพก็คือเป็นเสาที่ ดีต่อใจนั่นเอง <laughs> เสาเอาไว้ฮิวนะครับผมถ้าแบบว่าแปลแบบ คร่าวๆฉันคิดว่าฉันต้องการแบบนี้
I needed that. What is this thing?
อีก
A shrine to a forgotten god.
มันดีมากเลยอะศาลเจ้า สำหรับเทพเจ้า
We should go.
พวกเราก็ควรจะไปหาอะไรแบบนี้อีกเพิ่มอะนะกายเนื้อกายใจได้ดีนั่นเองนะครับผม ฮึบ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรละไปลุยต่ออิงกฤษ
Something's wrong.
มีบางอย่างผิดปกติ อะไรอ่ะเฮ้ยมีกล่องสมบัติด้านหน้าครับผม
Port wall is broken.
โอ้ยอยู่ๆก็มีของขวัญให้เราแบบว่า โดดๆแบบเนี้ยมันคงไม่มีอะไรกระโดดมาใส่ใช่ไหม <laughs> เฮ้ยได้ระเบิดฮะ โอ้อย่างนี้ก็เป็นระเบิดทั่วไปนะ โอเค แต่เราเอามาใช้ได้ ผมเตรียมตัวระเบิดเลย เพราะด้านหน้าผมว่ามันต้องมีอะไรบาง <laughs> ยังพูดไม่ทันขาดคำ พูดยังไม่ทันขาดคำว่าจะมีอะไรบางอย่าง แม่งมาเป็นกระบุงโอ้ my god เอ้ยเดี๋ยวใจเย็น เป็นยังไงล่ะเป็นไงล่ะ เย็นฟาดพักพักเท้าฟาดพักพักปะล่ะ โอ้เพียบเลยก็ ไม่เท่าไหร่ปะวะ มาเพื่อให้เราเก็บแต้ม achievement ขึ้นแล้ว ตรงไหนอีก Play together with anyone anything <laughs> Play together เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเหมือนจะมีเลือดบอสป่ะเอ้ยโอ้โหเอ้ย เยอะเยอะเพื่อนเยอะไปดึงไปดึงโอ้ my god ระเบิด แล้วหน่อยโดนไปดึงดอกโอ้ยโอ้โหแล้ว <laughs> กูโดนระเบิดไปด้วยยังไงดีเพื่อนโหหลายตัวมากครับทีนี้ ปาระเบิดไปแล้ว เดี๋ยวลากมันออกมาลากมันออกมาดีกว่าเพราะว่าเข้าไปด้านในมรสุมมันเยอะมากโอ้ my god อิงกฤษช่วยด้วยอิงกฤษไปไหนวะ โอ้โหมันจะไม่อยู่ป่ะอิงกฤษ <laughs> หนีไปไหนเนี่ย ใช้เอ้ย เดี๋ยวผมกดผิดนี่ว่ะ จากการมันอิงกฤษ อีกที มารอบนี้จะไม่แพ้ละรอบนี้จะไม่ไปตรงระเบิด เข็ดแล้วครับพี่ นะครับ เหมือนจะยังไม่หมดปะ นี่แน่ระเบิดของขวัญจากลาเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนใจเย็น อีกทีฮู้ฮู้มันจัด ยังไงเราอะเหมือนจะมีเยอะใช่ปะ ทำอะไรครับทำอะไรครับระเบิดนะอย่างนี้ ได้เวลาฟื้นฟูหมู่บ้าน รีก่อนรีก่อนใจเย็น อีกที โหแต่พวกนี้ตายง่ายนะครับไม่ค่อยโหดมากแต่เราไม่มีที่ให้ฮิวเลือดแล้ว โอ้โหท่าแบบ เดี๋ยวเหมือนจะมีบอสมาแล้วปะ ยังไงบอสอะ ยิงตัวนั้นก่อนละกันอีกที ถึงคราวเจ้าแล้วเจ้าบอส reload กระสุนนะครับจังหวะนี้เล็งที่หัว เหมือนจะสองหัวด้วยไอ้หมอนี่ เฮ้ยใจเย็นท่าอะไรอะ ท่าอะไรไม่รู้ อิงกริกหลบมาครับจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยกี่ดอกวะเดี๋ยวโอ้โห หลายฮิตหลายคราว ระยะนี้ไม่พลาด อุ้ย โดนนะตายปะน่ะโอ้โหทีเดียวตายได้500 บาท โอ้โห จังหวะเมื่อกี้ผมแค่แพ้ตรงที่เราไปอยู่ใกล้ระเบิดเฉยๆแล้ว <laughs> เลยตายไปด้วยฮะ โอเคเราสำรวจของครับ ด้านบนนี้ขึ้นไปได้เหรอเฮ้ย คืออะไรอ่ะ เราจะพลาดไปยังไงใช่ปะ ไหนๆก็มาถึงแล้ว ฮัลโหลมีอะไรเก็บไหมครับอู้ไม้ โอ้ my god ด้านบนนี้อะไรอีกสำรวจให้ทั่วครับ ขึ้นมาดิมีอะไร นี่เป็น เฮ้ยมีไม้โอเค เอาไปอัปเกรดนะครับ ตอนนี้เราเงินอยู่มี 1,500 แต่อัปเกรดมันใช้ประมาณ 4,000 กว่าบาทก็ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องนะฮะ ใช้จ่ายใช้สอยนี่ ต้องคิดดีๆนะเรื่องเงินเงินทองทอง <laughs> หมดตูดตั้งแต่หัววันไม่ได้ เฮ้ยโอเคทางลงนะครับ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วปะ โอเคมาด้านหน้าครับทุกคน ฮึบ เฮ้ยมีกล่องสมบัติโอ้โหดีนะที่มา ดีนะที่เรายังไม่ไปฮะขอเป็นถุงมือหรืออะไรก็ได้ชุดกางเกงเฮ้ย ได้ปืนไพทรอนนะฮะ เป็นปืนพกใหม่ป่ะอย่างเงี้ยเอาว่ะเอามาเล่นเลยแล้วกันนะ damage 80บออุ้ยแต่มันก็แรงกว่าอันเก่านะ งั้นผมก็เล่นแล้วกันถึงมันจะเกรดไม่ใช่เกรดเขียวก็เลยนะ เอา damage แรงๆไว้ก่อนจังหวะนี้เอ้ยเรียบร้อยโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกปาลุยต่อได้ปืนมาใหม่ฮะโอ้โหแต่ว่า กระสุนมันยิงได้แค่นัดเดียว โอเคไม่เป็นไร แต่ขอแบบทำ damage แบบนัดเดียวแบบทีเดียวทีเดียวจอดได้ไหม มันจะได้คุ้มค่าที่คุณคู่ควรนะครับ ไปลุยต่ออังกฤษ เดี๋ยวนะไม่ระวังระเบิดไม่ได้เราต้องขึ้นมาเอาถังตรงนี้นะทุกคนโอ้โหนึกว่ายังไง ที่แท้ต้อง ขึ้นมาเอาถังระเบิดนะครับ เพื่อที่จะไปวางไอ้ตรงนั้น <laughs> แม่งก็เดินหาตั้งนานอะไรวะโอ้โห ไป ได้เวลาละเฮ้ยโอ้โหจะตกเอ้ยตกตายจากที่สูงอีกโอ้ my god นะครับไปเอาถังนะครับที่เราได้มาใส่ไว้ตรงอุดอัดรูนะครับ แล้วก็ระเบิด นะครับผมจังหวะนี้ ถอยมาอังกฤษเดี๋ยวลองโดนระเบิดนะ เรียบร้อยมุ่งหน้าสู่อิสรภาพ ผมก็หาตั้งนานเถอะโอ้โห แม่งทุกทีมันจะแบบว่าคราฟถังระเบิดเองไงแต่นี้เนี่ยครั้งนี้เราต้องแบบว่าตามหาถังแล้วก็มาใส่ ไม่ก็ นึกว่าเกมบั๊กมันจะมีคนตั้งแคมป์ไว้ปะจะบอกว่าบาสมาแล้วอะ บาสมาเร็วเกิน มาทางไหนวะบาส <laughs> จุด save นะครับตรงนี้โอเค เชื่อป่ะผมว่าบาสแม่งมาแล้วอะถ้าเรา save ปุ๊บเดี๋ยวบาสมันจะมานั่งข้างๆเราเชื่อป่ะ เดี๋ยวลองดู นี่ไง <laughs> พูดปุ๊บมาปั๊บอะไรวะเนี่ย ลุงแกมาทางไหนครับอยากรู้นะมาเส้นทางธรรมชาติหรือยังไงเรานี่แบบต้องทุบกำแพงมาเลยนะ โอ้โหลุง
No, come here a moment.
no รู้สึกว่าลุงแกมาทางไหนวะ <laughs> เออ มาไวมากครับอ๋อมันจะมาทางนี้ป่ะทางทะเล โอ้โห โอเค ไม่ก็ตามหลังเรามาป่ะเอออาจจะตามหลังเรามาแบบว่าเราทำลายกำแพงปุ๊บแล้วลุงแกเพิ่งมาอะไรเงี้ย
You all right?
ดีใจที่เจอเธอนะเธอปลอดภัยดีใช่ไหมอ่ะ แน่นอนครับยังไม่ตายตอนนี้หรอกนะเออ คุยหน่อย กัน
You look worn.
เธอได้ดูเหมือนกับ
Rest a while.
I found Jun.
ดูโทรมนะพัก ผ่อนได้หรือเปล่า
He said our best bet is through Whitebridge,
ฉันเจอจุนด้วยล่ะ
but it took some doing.
จุนบอ กว่าเป็นช่องทางที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
Even at the end of the world,
ตอนเนี้ย
the Wolf won't do a favor for free.
Actually,
แม้จะถึงวันสิ้นโลกอะนะ
I volunteered.
ก็ยอมสินะ
Of course you did.
อาจจะใช่อาจจะมีบางอย่าง แ ต่ฉันก็กังวล
Sometimes I worry I raised you too well.
เรื่องเกี่ยวกับเธอไม่น้อยเหมือนกันนะโอเคเข้าใจได้ครับลุง
Rest up.
Sapper Crit คืออะไรอะ
What's the matter?
แล้ว นั่นมันมีอะไรสำคัญ
It was a damn fool is the matter.
อีกป่ะ
Got mugged like a greenhorn.
ฉันมันเป็นคนโง่ เขลา กับเรื่องอะไรแบบนี้
They were cutting insurance on deserters.
นะเลยถูกปล้นได้ง่าย
Gave me some sob story that their captain had been killed and they'd wandered all the way here.
พวกนั้นก็คงจะแบบว่าอาจจะ เป็นพวกหัว กะทิเหรอมั้ง
As soon as I turned my back on them, they jumped me.
แบบทำให้ฉัน แบบว่า พวกเขากับถูกฆ่า ตายและเล่ร่อนมาถึงตอนนี้เอ้า
Are you all right? Did they hurt you?
Just some kicks and scrapes.
แล้วไม่ได้ทำอะไรคุณหรือเปล่า
Took my money for all the good it'll do them.
ก็ถลอกบ้างเล็กน้อยเอาเงินฉันไปเพื่อผลประโยชน์
Right, which way did they go?
เดี๋ยวให้ผมให้ฉันจัดการไหม
Let it go, Nora. I just want to warn you.
ปล่อยมันไปเถอะนอฉันก็แค่อยากจะเตือนเธอเอาไว้เกี่ยวกับพวกไอ้
I don't have time to go playing with a
I'm just gonna talk to them, boss.
นั่นอ่ะ
It's only a damn gun.
ฉันจะไปคุยกับพวกมันเอง
It's your damn gun, and I'm
พอเลย นั่นเหรออุ้ยเหมือนจะถูกปล้นมานะครับระหว่างทางถ้าผมแปลผิดแปลถูกเลยต้องขออภัยนะครับผมมาณที่นี่เลยนะครับ ก็อุ้ย เหมือนจะมีมอนตัวใหม่ปะ
Take them where we find them.
จัดการมันเลยพวก ยิงขอดู damage โอ้โหแรงมากทีเดียวเลือดเกือบหมดหลอด โอ้ my god แรงมากครับปืนนี้ เหมือนจะมีตัวด้านบนปะ เอาล่ะได้เวลาพลซุ่มยิง เล็งให้มั่น เหนี่ยวไกให้แม่น เฉาะกะโหลก ทะลุกระหม่อม ด้านบนนี้มีอะไร
I'll cherish this.
ผมยิงเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวปลาหอกเลยเหรอวะ จำได้ว่าเคยจัดการมาแล้วรอบนึงแต่ว่าก็ไม่ขนองนาคนามือปะ แรงมาก ผมเห็นด้านซ้ายมือทางไปได้นะครับ ขอเดินไปหน่อยแล้วกันนะ ถ้าเมื่อมีทางให้เราเลี้ยวแอบแวะได้ก็ไปทุกที่
Welcome find.
โอเคเรามาลุยกันต่อครับ นี่เราเจอซัฟเฟอร์แล้วเมื่อกี้หนึ่งเอ้ ย
Last chance to back down.
You won't make it without me.
โอ้โห
I know.
เธอทำไม่ได้หรอกถ้าไม่มีฉัน ฉัน รู้
But I'll try anyway.
ฉันก็พยายามทุกวิถีทางแล้วอ่ะตอนเนี้ย ใช่เราไปสู้มันคนเดียวไม่ได้นะโนถ้าเราไม่มีอิงกริคอยช่วย นะครับผมปังนัดเดียวตายโอ้โหแรงมาก โอ้โห เหมือนจะเจอจุด save แล้วนะครับตรงนู้นสีฟ้าเดี๋ยวเราค่อยไปนะผมขอเดินสำรวจรอบๆหมู่บ้านนี้ก่อน แต่หมู่บ้านนี้เขาเลี้ยงแมงมุมเหรอเนี่ยโอ้ my god แมงมุมเขายุ่มหลังคานะ จัดการมันอิงกฤษ สวย เดี๋ยวอะไรอ่ะพ่นพิษเหรอเราอ่ะไม่โดนปะวะ มันไม่โดนหรือเปล่าเพื่อนมันไม่เอ้ยหลบได้เหมือนกันนะเนี่ย ว่องไวใช่เล่นอ้อยเจ็บโอ้ my god อิงกฤษจัดการ monster ต้องเจอ monster เว้ยแต่เราเป็น monster ระดับพระเจ้ารู้เปล่าฮัลโหล มอนของเรามันโหดกว่าเยอะเพื่อน เรียบร้อย มีตัวงานครับอิงกฤษจัดการ
Hold on. I need more time.
ใจเย็นฉันต้องการเวลาโอเค ไม่เป็นไรจัดการเรียบร้อยแล้ว ได้ silver bittree ไปแลกได้ชัวร์เลย
An interesting find.
ผมไม่รู้คืออะไรแต่น่าไปแลกได้ เอาเป็นว่าเก็บมาก่อนแล้วนะครับ เฮ้ยหลังบ้านมีไม้โอ้โห
A welcome find.
สายค้นหาเขาเรียกว่าสายเลาะฮะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าให้เหลือแม้แต่ปลายเล็บปลายขน ไม่น่ามีแล้วป่ะเอ้ยตรงนู้นใช่ตรงนู้น ผมไม่แน่ใจว่าตรงนู้นมันจะมีอะไรหรือเปล่าแต่ลางสังหรณ์ ของการค้นหานักผจญภัยฮะ ซึ่งมันก็ไม่มีนั่นแหละ เห <laughs> มือนจะมีสองทางให้เราไปนะครับผมขอแวะทาง ตรงก่อนแล้วกัน <laughs> ทางนี้ก่อน save ก่อน safe zone ก่อนนะครับ โอเคเรามาจุด save ก่อน เมื่อยต่อฝ่าเท้านะครับผม โอเครีเลือด ป่ะลุยต่อ <coughs> ดอกนี้เพื่อคุณโดยเฉพาะ นัดเดียวตายฮะโอ้แรงมากนี่ผมยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะ
Find anything worthwhile?
สุดยอดจุดบอกไปถูกเดินมาทางนี้จะมีตัวเฝ้า อยู่ตัวหนึ่งเนี้ยใส่หมวกซะด้วย เหมือนจะถือมีดปะถือปืนด้วยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน รู้ว่าโหดแต่ขอร้องอ้อย อ้อยใจเย็นเฮ้ยหลบมาได้ แบมก็ให้แบมเฮ้ย บล็อก มันเติมเราก็เติมมั่ง จากมันอิงกฤกไปไหนวะเฮ้ย ไม่โดนปะวะมันไม่โดนปะวะเพื่อนเฮ้ยสวยติดสตัน แปม เรียบร้อย ผู้คนนะครับผมที่ ยืนรออะไรไม่รู้ เฮ้ยถึกขึ้นหรือเปล่าพี่ ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยโอ้โหมันกระโดดมาใส่ กระโดดมากอดอย่างนี้ไม่ได้ โหเนื้อของตัว นี่แน่นี่แน่เจอ สุนัขจิ้งจอกหน่อยปะล่ะ อีกดอกเดียวตายนะ โอ้ตัวนี้แล้วว่ะ ตัวธนูไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่งั้นก็ราจากตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกัน เหมือนจะเห็นอีกตัวปะเหมือนจะเห็นอีกตัวหรือเปล่าอ่ะเพื่อน Come on bro อะไรโอ้ยมันกระโดดเข้ามากอดหลบไม่ทันทุกที เฮ้ยนี่ไงที่เราต้องการนะครับเอาไปอัปเกรดเฮ้ยโอ้ยโอ้โหไม่มีตัวแอบมันมีตัวซุ่ม นอนหลับขออนุญาตที่ไปรบกวนนะครับผมแหมกำลังนอนเลยใช่ปะเผื่อไปปลุกไงเมื่อกี้ ฉันคิดว่าสิ่งที่เราเจอมันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเราอะนะ เจอตะลุงนั่งมาเพียบ ขอเก็บของเลยครับ
Blessed day.
ทางนี้พลาดอะไรไปหรือเปล่า เรื่องออกนอกลู่นอกทางนี่ขอให้บอกเฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะน่ะ ตัวใหม่ฮะไม่รู้แหละใหม่ขนาดไหนไม่กลัวแต่รู้แค่ว่า ลองกินดอกนี้ไปหน่อยหนึ่งทีนะฮะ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 บอกเลยนะฮะว่าเจ็บมาก เฮ้ยใจเย็นเพื่อน พ่นพิษหรืออะไรเราอะเฮ้ย มันไม่โดนปะวะมันไม่โดนปะวะ ตีแต่ละทีนี่ได้ feel โคตรได้ feel มันทำให้เรารู้สึกแบบว่าสนุกร่วมไปด้วยฮะเวลาฟาดฟันแต่ละที ที่แท้ไอ้ object มันบังไว้อยู่ จะว่าไปเราเก็บไอ้เหรียญนี้มัน conscript นี่มาได้13เหรียญนะ ผมอยากรู้มันเอาไปอัปเกรดหรือแลกอะไรได้ปะ หวังว่าคงเป็น item ดีๆ โอเคเราไม่น่าจะมีอะไรพลาดใส่จากสายตาเราได้ฮะตอนนี้ ผมได้เก็บของไปหมดละ เฮ้ย มันจะมีตรงนี้อันนึงนะเฮ้ยทำไรอ่ะลุงโอ้โหนึกว่าเศษกระดูก นี่ขอเก็บก่อนแล้วกันนะ ทางนี้ มันให้ไปตรงนู้นนะเนี่ยเราเดินมาตรงนี้ก่อน <laughs> ภารกิจไปทางคนไปทางนะฮะตอนนี้ โอ้โห อันไหนเราไปเราไม่ไปนะฮะเราไปคนละทางจริงแหละ มันลงมาได้นะเนี่ย จะบอกลงมาแล้วไม่มีอะไรเก็บนิด ไม่ได้นะเพื่อน อย่างน้อยก็ต้องมีของปะเฮ้ยตรงนั้นคือของปะผมเห็นนะทุกคน ชิบหายแล้วอยากไปตรงนั้นอะ โดดไปได้ปะ ต้องได้แล้วล่ะเอ้ยเห็นของเพื่อของเราทำได้ทุกอย่าง นี่ไงโอ้ยแร่แบบที่เราตามหาครับ
What's this then?
เอาไปอัปเกรดแบบอิ่มๆเลย จังหวะนี้นะครับนี่มีจุดที่เรากระโดดได้ด้วย เอาละอิงกฤก
Away with
ได้เวลาขากลับแล้วพวกฉันต้องการนายนะ ขากลับเราต้องไปด้วยกันนะ ลุย ไหนต่อโอเคตรงนี้ แสดงว่ามันเป็นทางมาเอาของจริงครับรู้สึกว่า no มันชื่อว่า no no ใช่ไหม ชอบเรียกว่าผิดว่าเป็นนัว โอ้ my god เอาล่ะเรารี stamina และหลอดเลือดต่างๆแล้วครับ
Farmer.
เหลือแต่ว่า ผมจะไปทางนี้นะทางภารกิจนะครับ
The Revenant's lair is down there.
โอเค
Let's go.
let's go ทางนู้นใช่ปะอังกฤษ เดี๋ยวนะด้านล่างเหรอตกไปตายปะน่ะ เหมือนจะต้องลงไปนะครับโอเค เหรอ เอาลานบอส เอ้ยจิตวิญญาณใต้ล่างมันมาที่นี่วัดบอสเหรอเนี่ย ชิบหายแล้วอังกฤษใจเย็นใจเย็นอ้าวจังหวะนี้ฮะจังหวะธรรมชาติขอบคุณมากเพื่อน สร้าง timing ให้เราดีๆแบบนี้ก็เฉาะกะโหลกไปแล้วครับปาบปาบบล็อกวิ่งเหมือนจะบล็อกไม่ได้ โอ้ my god เดี๋ยวอะไรอ่ะโอ้โหแรงมากแต่ก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าไม่เท่าไหร่เพราะว่าเพื่อนเดี๋ยวว้าไปไหนเพื่อน เดี๋ยวโอ้โหจิตวิญญาณของโซบิโลนโซบิโลนอ่ะเอ้ยโอ้โหเกือบยังไม่โดน damage นะตอนนี้เราหลบมาได้อยู่เราแม่งช่ำเดี๋ยวมันก็หลบมาได้เหมือนกันอิกริกจากการปั่นป่วนจังหวะนี้ ulti เลยปะล่ะ ulti พายุครั่ง ปาบอีกทีโอ้ยมันก็ข้างเหมือนกันข้างแล้วไงวะเอาระเบิดไปกินเพื่อนโอ้โห ครึ่งหลอดแล้วนะครึ่งหลอดแล้วนะไปไหนแล้ว เล่นที่สูงกว่าเราอ่ะ มันหนีต้องตามไป ให้เร็ว จัดไป มันหนีเหรออย่าคิดหนีนะเพื่อนไม่ปล่อยให้หนีหรอกเว้ย ไปไหนแล้ววะ ไปไหนละ ชิบหายแล้วแล้วเข้ามา ออกคูเปียน
Incoming!
กูมาแล้วเว้ย incoming เดี๋ยว warp เฉย warp ไปไหนวะ ระเบิดหน่อยเพื่อน ปั้มแรงมาก achievement ขึ้น name of yourself for yourself เฮ้ยใจเย็นใจเย็นกระตุกไปนึง โอ้โห skill อลังการไม่โดนปะวะตอนนี้เรายังไม่โดน damage เลยนะครับเราสู้แบบ no damage แบบจัดๆอะ เลือดยังไม่ลดเลยฮะตอนนี้โอ้โหสุดเกิน เฮ้ยใจเย็นเพื่อน come on เอ้ยไม่โดนปะวะ no damage no damage นั้นเอ้ยแป๊บแป๊บระยะนี้ไม่มีพลาด เอ้ยใจเย็นเหมือนจะมีเพื่อนมาช่วย เอ้ยจุนหรือเปล่า จุนมาช่วยหรือเปล่าใช่จุนไหมผมไม่แน่ใจว่าจุนหรือเปล่า แต่ที่แน่ เรายังไม่โดน damage นะฮะเพราะเราโคตรโหดกระโดดฟัด มัน warp บ่อยจังเลยวะไอหมอนี่ เฮ้ย เขาไปเท่าไหร่ปะวะเฮ้ยโอ้โหโดน damage เลย อุตส่าห์จะ save เลือดไอเวน ยังไม่หยุดดีเหรอยังไม่หยุดเหรออีกริกปิดงานดิ นะปิดงานนี่ปิดงานให้เราหน่อย โอ้โห skill play มัน work มากได้เวลาปิดงานแล้วปะ ไป โอ้โห อ้าวค้างเลยเหรอ โห skill play แม่ง OP มากฮะแต่เราแม่งเหนือกว่าปะ นี่เรากู้หมู่บ้านมาได้เลยฮะ เย้พวกเราทำได้
It's safe.
ที่นี่ปลอดภัยแล้วลานบอสนี่เองครับทุกคนเมื่อกี้มีกระตุกนิดหน่อยแต่ก็โอเคสู้ได้เราเข้าไปใน coffee หน่อยแล้วกันนะครับ เฮ้ยแต่ว่า เหมือนจะมีกล่องสมบัติให้เราหน้าทาง ขอเป็น item ทุย item ดีๆ <gasps> Oh my goodness bro ดูนี่สักก่อนนะฮะนี่คืออะไร มันอ่านว่าอะไรวะ Sunderer นะครับผมไอเขาเรียกว่า dodge ในการอบหลีกศัตรูนะในวินาทีสุดท้ายได้ศัตรูทั้งหมดที่รอบตัวคุณจะช้าลงไปด้วยนะครับในระยะเวลา 1.5 วินาที oh my god ของดีประจำเกมหรือเปล่าเนี่ยระดับ epic ชิ้นแรกนะครับได้มาแล้วต้องทำยังไงทุกคน ต้องใส่ดีครับจังหวะนี้จะพลาดได้ยังไง เฮ้ยมันไม่ใช่หมวกอ่ะอ๋อหัวไหล่หัวไหล่ <laughs> เป็นหัวไหล่เอ้าทำไมตอนแรกผมมองเป็นหมวกอะ
Forge Master,
Forge Master
you came.
You talk to big guy back in that fish.
มาได้ เวลาเลย พูดถึงนัก ล่า figure เหรอ
Could fight for myself. And I don't even know your name.
คงจะได้เจอชั้นอีกตัวแบบหนึ่งอะ
Nor
No
Vanek.
ฉันชื่อโนวาเน็ตอะ
I've never seen anyone fight like you,
ไม่เคยเห็นใครจะสู้แบบนี้ได้มาก่อน เท่าเธอเลยนะ
or anything like that.
โนวาเนส
Then
กับสู้กับหมาป่าก็เหรอ ต้องเรียกแบบนี้ถึงถูกใช่ปะ
My name is Enki.
ชื่ออังกฤษใช่ ไหมฉันชื่อข้าชื่ออังกฤษขอบคุณมากนะอังกฤษ
It is. Enki.
กับและนัวด้วย ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ช่วยหมู่บ้านเรา
As for you, Vanek,
ไม่นานมานี้เธอก็คงแบบว่า
but a ragtag
เข้าไปไม่ไกล
I've done fine so far, Forge Master.
อ๋อ เธอจะได้รับ สิ่งที่ตอบแทนจากสถานที่ที่เธอช่วย
Need a safe place to
เหลือจากที่นี่นะ
Basil set up camp down the road. He'd be more than happy to put you up.
บาสก็มา ตั้งแคมป์ที่นี่นะโอ้ได้ 2,000 บาทนะครับอู้แล้วได้10,000 กว่าบาทแล้วผมจังหวะนี้นะครับ โอเค เข้ามาแล้วครับ มาดูซิว่า มีอะไรขายไหมครับโอ้โหชุดระดับแรมาแล้วครับผมแต่เสียตังค์มากเลยครับผมอยากเอาตังค์ไป ใช้ในส่วนอัปเกรดนะครับนี่ไงที่เราอยากอัปเกรดคือแบบตกจากที่สูงมาแล้วก็กดคลิกนี่ฮะ สร้าง damage stun 30 แล้วก็ damage 60เนี่ยครับจัดมาเลยละ เน้นๆอันนี้ผมว่ามีประโยชน์มากกว่านะมาใส่ดิ พอช่วงหลังเกมผมว่าน่าจะเจอตัวที่มันตีไกลบ่อยๆแล้ว เหลือ1,100นะครับ1,800 oh my god
Just what I needed.
โอเคครับสำหรับเกม Flintlock The Siege of Dawn ใน part ที่ 4 เดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้มาต่อ part ที่ 5 นะครับมุ่งหน้าสู่ โรงงานนะครับBlack Powder Factory นะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมแต่ต้นจบครับ เดี๋ยวเรามาต่อ part ที่ 5 นะครับผม ในสำหรับเกม part หน้านะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมแต่ต้นจบครับ บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันใหม่
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.